Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
ถ้าทำถ้าทำต้องบวก
<laughs>
damage เยอะๆเล่น hard แล้วมันตีไม่ค่อยไปเว้ย
โอเคอ่ะก็น้องๆก็ตามมามาต่อกับ Dead Space สาม เย้เอ อยู่ไหนวะเนี่ย
เออ <laughs> ตรงไหนวะเนี่ย
แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ที่ไหนเนี่ย เออ เข้า cutscene อีกรอบ
เออ
<laughs> เฮ้ยข้ามได้ไหมเนี่ย ข้ามไม่ได้ด้วย
ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้
เด้งเด้งอีกแล้ว เด้งอีกแล้ว
อะไรเด้งวะ
นม จบปะ ไม่อ้อมค้อมไงไม่ก็ไม่อ้อมค้อมไง พูดตรงไปตรงมาไง เออ
เออพอดีแหละอยู่ใกล้เบนช์ด้วย
อ่าฮะ โอเคนะ cutscene นี้ก็อาจจะเห็นไปแล้วนะฮะ
จะได้
ก็คงไม่ว่าอะไรกัน
อืม
อืม มาไปออมไปข้างหลังแต่เมื่อไหร่คาร์เวอร์ หยุดเลยนะตัวเธออย่าแย่งเขา เขาขอร้อง เขาสวยเรียกได้ อะไรเงี้ย กูก็สวยเรียกได้ รู้ป่ะ มองหน้า มึงเนี่ยสวยเลือกได้ ไม่มีนมนี่ก็นุ่งเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย อีดอกทอง คาร์เวอร์บอก อืม ไม่ใช่นะ อันนี้ดับดับนรกโดย ShopperKung อีกแล้ว อันนี้ก็อย่างอย่างที่บอก part ที่แล้วใช่ไหมว่า อ่า อะไรนะมันเป็นไอ้พวกข้อพวกข้อมูลคอมพิวเตอร์ถูกลบไปหมดแล้ว อ่า เหลือแต่ข้ออันข้อมูลที่เป็นกระดงกระดาษเขียนไว้
ใช่
มันต้องหาข้อบันทึกจากตรงนี้ เออเดี๋ยวว่าต่อยแม่งเลยอะไรเงี้ย
ใช่ตอนนี้ก็ เหลือแต่ข้อมูลที่เป็นที่เขียนบันทึกไว้เป็นกระดาษเป็นโน้ตอย่างเดียว
อืม อ่า อ่ะ โอเค กลับมาต่อจากตรงนี้เลย ขอหาไอ้
ชุดนั่นไหน
ประกอบชุดเหมือนเดิม มาที่เดิมตรงนี้แหละจำได้ดี โอ้ยกระตุก อืม
ใส่ชุดอะไรอยู่วะเนี่ย
ต่อย
แป๊บนึงนะ
ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเปิดอีกรอบปะเนี่ย
เอ่อไอ ไอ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  ประตูนั้นน่ะนะ
ใช่
ถ้าเจ้าของก็เปิดก็ได้ มันก็มี
เอ่อ เอาเอาแล้วกัน อ้าว กูไม่มี ไม่มีบาวขอโทษ
กูมีกูมีไม่ต้องไป
เย
มาฮะเปิดให้แหละ
้ เย้ เปิด ม้วนหน้า ม้วนหน้า ม้วนหน้าเข้าไป กระตุกแบบม้วนหน้า อื้อ เฮ้ย เอากล่องกล่องลอย
กล่องกัน
กล่องลอย มึงลอยเหรอ จะหนีเหรอ ไม่มีทาง มึงไม่ได้หนีกูหรอก ไม่ได้หนีกูหรอก อ่ะ ยื้อต่อย ยื้อถือไว้ทำไมฮะ ถือไว้ทำไม โอเค เก็บ เก็บทุกอย่าง
เปิดตู้ รื้อให้หมด
หรือ
เก็บให้ครบทุกชิ้น
ของฟรีมีในโลก
ช่วงนี้ก็จน resource เหมือนกัน
อ่ะ ไป
อ่าพอดีว่าช่วง
เข้าเบนซ์เลย เข้าเบนซ์
ช่วงนี้ประกอบปืนเยอะ
สม อย่างที่บอกน้องๆนะว่าพี่เล่นก็กระตุกนิดหน่อยนะ ก็ขออภัยจริงๆ ก็คอมพี่ก็ได้แค่นี้นะ โอเคเก็บไม่เก็บอันนี้เดี๋ยวไปขายเลย ออก ออกออก ออกโอเค แล้วก็ static pack กูขาย ขายสิเฮ้ย ขายสิเออ เห็นแล้วเมื่อกี้
โอ้
มันจะกระตุกกระตุกแวบๆเหมือนจะหลุดแต่ไม่เป็นไรยังเล่นได้อยู่
แป๊บนึงนะบอทกลับมา
โอเค อ่าฮะโอเคมีน้องๆขอมานะว่าอยากให้ใช้ปืนกลกับดาบอ่ะงั้นก็เอาแทนปืนนี้แล้วกัน shotgun กูไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนะกูใส่อะไรไปบ้างวะ ใส่อันนี้ใส่ rate fire rate fire damage rate fire ไม่ทันละช่างมันเถอะเอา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  เอาเอาเป็นนั้นได้ไหมเอาเป็นปืนฟัดโลด้ามันเป็นอะไรวะฟัดโลด้ามันเป็นของอะไรวะฟอร์สกัน
ฟอสกัน ฟอสกันเออ
มันเป็น engine ของอะไรวะ
เอ่อพลาสมา
พลาสมาอ๋อโอเคพลาส
บวกเฮฟวี่นะ
plasma core อ่ะ เนี่ยคอมมี composer composer นี่เอา default ใช่ไหมอ่าแล้วก็
ใช่
spike นี่เปลี่ยนเป็นอะไรนะดาบอะไรวะ ไอ้นี่มันระเบิดอุ้ยกดผิด
ไอ้ ดาบมันไอ้นี่ไฮดรอลิกเอนจิน
กดผิด กดผิดครับสร้างไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวถอดออกกี่รอบไอ้แซคใจเย็นเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าเพิ่งสร้างไม่ทันละ โอเคอ่าอะไรนะ hydraulic
ไฮดรอลิกเอนจิน
hydraulic engine default two มันมีแบบ
นะฮะ
default กับ core sonic อันต่างกันเปล่าวะ core sonic ดา damage แรงกว่าเหรอ
ใช่ damage แรงกว่ามันจะเป็นเป็นไอ้นี่เป็น hammer
ไหนดูดิ test
กูของก็ดูของกูอ่ะของกูอะเป็น hammer ของมึงจะใช้เป็นดาบก็ได้
อือฮึไม่เดี๋ยวดูก่อน test
เพราะว่า hammer จะจะแรงกว่า
ขอ test ก่อน
ไอ้ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น hammer
อ๋อ โอ้โจโจเดี๋ยว reload ก่อนแชะ
ก็แรงมาอีก
กระตุกกระตุกโอเคนี่แหละอันนี้แหละ โอเคเจอฟัตโลด้างานนี้สนุก นี่น้องขอมาเลยเนี่ยไม่พี่ฟัตโลด้าไปสู้ศัตรูเนี่ยเห็นที่เป็นเคนชิโร่หรือไงเนี่ยฮะ ไปต่อยกับผีเนี่ยฮะ คิดได้ไงเนี่ย ถือปืนก็ดีอยู่แล้วมาถือฟัตโลด้าเอ้าเดี๋ยวดิ
ฮะอะไรวะ
มันอยู่ข้างหลังเนี้ยไอ้ที่ปล่อยปล่อยบอทกูอะ เออช่างมันไม่สนปล่อยบอทอะไรไม่สนละงั้นปล่อยเดี๋ยวปล่อยทิ้งไปก่อนแล้วกันอ่ะจอนนี่กลับไปเองแล้วกันจอนนี่นายไปแล้วกันจอนนี่
ทำไมอะ มีไม่มี
the first ไป
ช่างน่าเศร้า
ไม่ทันละช้าไป
โดนทิ้ง
ไปจอนนี่ the first ไปละ เอาเพื่อนทุกคนสวัสดีสบายดีไหม อืมว่าไงพวกนาย
เอาละ
ทุกคนหลบแล้วกูต้องโดดอ้าวแล้วไปกูโดนคนเดียวอ่ะมามึงมัน แล้วมึงจะโดดตามทำไมเนี่ยฮะ
ระเบิดมันลูกเดียวกันนุ้ยยืนก็ยืนบนสะพานเดียวกันไม่โดนได้ไงวะ
เออ ไป วิ่งแน่แล้วมึงก็เอาผู้หญิงไปสองคนดูดูมันทำดูดูแล้วปล่อยกูไว้กับมึงเนี่ยนะโอ้
เชี่ยมาก
เฮ้ยมันเจอคนนี่ว่ะใช้ปืนใช้ดาบไปได้อย่างนั้นน่ะใช่ไหม
ใช้ได้เว้ย
ไม่เอาเสี่ยงโดนยิงขอใช้ปืนเถอะ
จะสไนซองดิวะกลัวอะไร
เออก็นี่แหละให้เวลากูส่องก่อนแป้วแป้วเอาไม่ไม่โดนแป้ว แป้วแม่งหมด ศาสตร์ก็ได้ โอ้โหมึงบูมากเลยเนี่ยมึงเนี่ย Cover me แป้วแม่งไม่โดนอีกศาสตร์ด้วยปืนกลก็ได้เรียบร้อย
อ้าวมันไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ เชียไปข้างหลังมึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ ก็มึงเล่นวิ่งไปข้างหน้าเลยนี่ว่ะมึงรีบเหรอฮะ
กูเปล่ารีบ
มึงรีบไปไหนเนี่ย มานี่ของเก็บ ของฟรี กระสุนฟรีเอามา
ของฟรีมีโต
ทุกอย่างใช้หมด โดหมดช่วงนี้ มีอะไรกูโดหมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอย่ากระตุกเยอะคอมจ๋าอย่าเพิ่งใจเย็น ไปเรียบร้อย
รู้เสร็จแล้วก็วิ่งใช่ไหม
อ่าฮะ ของฟรีเอามา ศพ
โฮลิช
กระทืบ มีเรื่องกระสบมีอะไรเปล่า เดี๋ยวจะถือเดี๋ยวจะถือปืนดาบไว้นะเผื่อกันว่าน้องๆอยากเห็นพี่ใช้ดาบเดี๋ยวทางไหนเนี่ยแล้วจะ
เออเออ
เล่นอะไรพี่
เออโอ้โทษที
เล่นอะไรพี่
มือโดน
โอเคทางนี้ไป ฮึม้วนหน้าเข้าไป
เปิดเข้าไป
มีฟันโลดาแล้วไม่กลัว ไปพอลโล โอนั่นปู thank you
โอ้ โอ้โอ้ฟิสิกส์ฟิสิกส์กระตุก
กระทืบอืม เอลี่ไปเร็ว
มาแล้ว
ช่วงนี้กันระทึกไงระทึกระทึกระทึกต้องรีบต้องแบบ หล่อๆหน่อยอะไรเงี้ย โอ้แล้วมันยืนอยู่ในลิฟต์กันสองคนนี่นะแบบมองหน้ากันไม่ติดอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรดาบกูก็มี
เฮ้ยแถวนี้ต้องมีเจอต้องเจอคนแน่ๆมีก็ที่มีที่กำบังนี่ต้องเจอคนชัวร์กูว่า
ยางยางยาง
มึงกระทืบบอกก็ได้มั้งจริงอ่ะมึงจะหยิบขึ้นมาทำไมเนี่ย
มันอยู่ไกลขี้เกียจวิ่งไป
จ้ะ โอเคขึ้นลิฟต์หรือลงวะ
ลง
ลงสินะ ไป
กด
เนี่ยมันมีที่กำบังไงว่าต้องเจอคนน่ะชัวร์
ข้างล่าง
น่ะวิ่งไปละเอาแล้วอีดำไปไหนคนน่ะดำๆไปไหนละเห็นวิ่งไปสองคนละอีกคนไปไหน
เขาพังตัวไป
โดนแดกไปแล้วไงฮะ โอ้
ยาง
ไปครับวิ่งครับวิ่งครับโอ้นี่ยิงเข้า
เอ้ย รอกูด้วย
ยิงเข้า
กูกระตุก
ยิงเข้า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  ยิงหัว
ไม่ใช่ละ
สาดสาดสาดกระสุน นั่งก่อนนั่งก่อนครับผมมี I'm reloading โอเค ของ
หมดแล้ว
ขอของมันดิอย่าเพิ่งมึงเก็บเร็วเหลือเกินอ่ะเพลงจบแล้ววะไม่มีแล้วจบแล้วจบแล้วเพลงจบแล้วเพลงจบแล้ว <laughs> คือจริงๆมันก็เป็นส่วนที่น่าตกใจของเกมพวกนี้คือแบบทำไมมันทำให้เพลงจบเพลงจบปุ๊บกูรู้เลยว่าแม่งจบแล้วอะไรเงี้ย
นั่นสิ
อืม แต่เพลงขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โอ้กระตุก
นะฮะทางไหนต่อพี่ทางนี้โอเค
นู้นทางนู้น
แล้วจอนนี่อ่ะ จอนนี่บอกอยู่แถวๆนี้แหละ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ อยู่ในนี้แหละจอนนี่บอก ข้างในเนี้ย ของกูไงของมึงมันไม่เกี่ยวไงของมึงคนคนละอันกันเปล่า มันไม่ลงที่เดียวกันไหมเหรอ
ไม่
มึงเชื่อเหรอ
ทำไมของกูช่าง
กูฟัดโลดาฟัดโลดานะเนี่ยอืม
อ๋ออย่ากระตุก
จะอ่ากระตุกกระตุก <laughs> มึง moonwalk
นะ
<laughs> มึงเดินแบบเดินสไลด์อ่ะ เฮ้ยอาวุธใหม่อีกแล้วเก็บครับ
ไหนวะ
ไม่รู้กูได้อันใหม่ Direct Sub Substation Field มันคืออะไรวะ
เอ่อปากกระบอกปืน
อ่ะ พี่ทำอะไรพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปลี่ยนชุดดิ อะไรวะ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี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 ทั้งนั้นแหละไม่มีทั้งนั้นแหละ <laughs> โอเค
แม่ง
ดูหน่อยมันคืออะไร มันคืออะไรกันนะ ขอมันอยู่ในคอมแพคหรืออะไร ปากกระบอกปืนเหรอ
น่าจะอยู่ใน Heavy ธรรมดา
อยู่ในไหนอ่ะ
Heavy ธรรมดาไอปากกระบอกปืนน่ะ default tip อ่ะ
อ๋อ
เออ
เคเคเคช่างมันช่างมันไม่สนละ คือเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังไงเออ ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์ดู
อืม
จอนนี่บอกอยู่ข้างบน
ฮะ
ไม่มีอะไร
ขึ้นไปทำไมข้างบนวะ
ไม่รู้ ไป บอกให้รีบไปไง
เฮ้ยเฮ้ย หรือจะมีเรื่อง
เออ
<laughs> อะไรอะไรเต็มกูเลยวะเนี่ย
เอาจะจะปิดทางออก
มึงนี่
ไปเร็ว ช้าคาเวอร์ช้า
จนจริง
ช้านะมึงเดี๋ยวเจอฟัดโลด้า
อ้าวอ้าวอ้าวจะวัด
นานมีตัวนี้มาอีกแล้ว สาดอืมเข่า ยิงท้องนัดเดียวดับ เฮ้ยเจอในโคมอสขอใช้ฟัดโลด้าหน่อยเร็ว ฟัดโลด้า เป็นพะโลโอ้นั่นปู โอ้โอ้โห ดาบคู่ผู้พิผู้พิชิตข้างหลังมีตัวหนึ่งอะพี่
เอ้ย
อือหือฟัดโลด้าฟัดฟัดโลด้าฟัดโลด้าฟัดโลด้าเรียบร้อย แม่งเปลืองว่ะ ไอ้เชี่ยแม่งเปลืองว่ะฟันเอาฟันเอาแม่งโดนไม่โดนไม่รู้อะแต่ฟันไปก่อนอะช่วงนี้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เรียบร้อย
ขอบใจที่กระทืบให้
จอนนี่บอกอยู่ทางนี้แหละจอนนี่บอกอยู่ทางนี้ตามจอนนี่มา จอนนี่บอกเลี้ยวเลี้ยวขวานี่
ฮะเฮ้ยไปแล้วเหรอไวจัง
นี่ ทางนี้ นี่จอนนี่บอกเจอแล้ว
ไหนวะ
ไปเลยจอนนี่ the second จอนนี่หมายเลขสอง จอนนี่ขี้ปั่นไซส์ มึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะอยู่ไหนวะ เอ้าเฮ้ย มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> ทางนี้พี่ครับพี่ครับทางนี้ครับพี่ทางนี้ครับ
โอ้โห ไปทำอะไรตรงนั้น้
ใช่ไม่บอกแล้วโอ ไม่เร็วไม่เร็วเลยไหมเนี่ยจอนนี่กูปล่อยไปละตรงนี้มีของไหม ไม่มี
คือกูปล่อยไม่ได้ไง
ฮะฮะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรกูปล่อยไปพร้อมมึงแล้วกัน
อ่าฮะ
สัญญาณมันไม่ขึ้น
สม
ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป
ของ ของของของก๊อปจากจีนอย่างนี้แหละไม่ได้เรื่อง ไม่มีของแล้วแถวนี้
เหรอ
ไม่เล่นอะไรเฮ้ย จะเอาเหรอ
ยัดระเบิดแม่ง
ไม่ได้แดกกูหรอกครับความเร็วกูสูงกว่า ก็กูเป็นเป็น host ช่วยไม่ได้เป็น host
ไปไหนวะ
<laughs> ก็กลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไวจังวะ
สมช้าช้าโอ้ไม่ได้เรื่อง
ตามไม่ทัน
เดี๋ยวเจอฟัดโลด้า อืมกระทืบแบบกระตุกกระตุกด้วย frame rate ก็ขึ้นลงๆนะขออภัย
วิ่ง ตรงนี้จะมีอะไรปะวะ
ยังไม่มี ฮะ มีโอ้ไม่กลัวคุณเจนสัมผัสได้ เอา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 แล้วมึงโยนกล่องมาไหมเนี่ยอืมขอบคุณครับ
สัมผัสได้ ก็ต้องเอากล่องลงมาสิวะ
ขอบคุณครับ
เอาของ
ขอบคุณครับ
มา
หมดละไปเรียกไปต่อ แหม่ปืนกูเท่เหลือเกินนะแหม่เท่จริงอุ้ย
อุ้ยอะไรวะ
ฟัดโลดาไปปันโลโอ้โอ้โอ้ตายอืมเป็นบับเป็นบะช่อเป็นหมูบะช่อ แยมผิดคนแล้วน้องน้องแยมผิดคนแล้วรู้ไหม แยมผิดคนแล้วมึงรู้ไหมรู้ไหมฮะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกสดผิดรูวะ
สดผิดรูแล้วอยู่ระยะอย่างนี้อืม อืมขอบคุณครับ อะไรเนี่ย marker มีมีแผน ให้กับทุกคน เมื่อเวลาถึงมาถึงอะไรเงี้ยเราจะเกิดไหม ใช่ไหม
ใช่
อ่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
นี่
อัลมอนด์เฮฟวี่เฟมตรงนี้ไง
Inventory full งั้นกูให้มึงกูใจดี
มึงเอาอะไรมาให้กูอีกแล้วเนี่ยยาเล็ก ไอ้ ไม่อะไรกูจิ้มได้
<laughs> ก็กูเป็นคนใจดี ShopperKung เป็นคนใจดี อ้าวอ้าวแม่งมีเรื่องอีกแล้ว
มา เฮ้ยระเบิด
แบง แบงแม่งไม่โดนเลยเว้ย แม่งกระตุกจนกูยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็น สาดก็ได้มา
เป็นเหมือนกัน
แบ ง แบง มึงอย่าหลบสิเออ headshot มึงอย่าหลบสิ หลบครับ มึงอย่าหลบสิเอ้าแม่งมันไม่ไรเฟิลเลยกูไม่โดนเลยวะสาดปืนกลก็ได้ มึงสดมากเลยนะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงมึงเป็นทหารนะเว้ยมึงหัดแบบกลยุทธ์วิธีทางทางทหารนี่มึงไม่เป็นเหรอเนี่ยฮะ แบบ cover to cover เป็นปะเนี่ย
อะ cover what
โอ้โห มึงเป็น
<laughs>
ตอนนี้เราอาชีพเราสลับกันนะตอนนี้ไอแซคเป็นเป็นเป็นทหารนะส่วนคาร์เป็นช่างนะ เหมือนจะมีโทรศัพท์เข้า เสียงดังแต๊ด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 ขออภัยนะชมเดี๋ยวแต๊ดเข้าเสียงใครวะ
ฮะ
ไม่ไงจากของหูของของลำโพงกูมันแต๊ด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 ไงไม่ไม่ใช่มือถือกูเสียงอะไรวะ ลำโพงกูจะแตกหรือไงเนี่ย วันก่อนแม่งเล่นเล่นเกมอยู่แม่งเสียงแม่งหายเฉยเลยอะอะไรเงี้ยมีนะ
นะ เฮ้ย
ลำโพงกูแม่งจะพังเอาแล้วตอนนี้ สุดยอด
ได้เวลาเปลี่ยนลำโพงแล้วมันคือสัญญาณ
ใช่
เอ๊ะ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 เดี๋ยวนะประตู
เก็บ
ประตูตรงนี้ประตูตรงนี้มีอะไรไหม
ประตูอะไร ประตูไรอ่ะ
ลิฟต์อ่ะ
มันใช้ไม่ได้
มานี่ดิ
ไหนมึงเพ้อปะเนี่ย
นี่โต
อ้าวใช้ได้นี่วะเดี๋ยวกูเก็บของก่อนแป๊บๆเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยศพเด้งอีกแล้ว มึงกวนตีนกูแล้วนะศพเนี่ย ไปไม่ได้ประตูล็อก
ใช้ได้ ยังไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ล็อกสีอะไรล็อกสีแดงวะ
อืม ใช่
แดงหรือแดงเขียว
แดงเขียวมั้งรู้สึก
แดงเขียวเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไม่กูมาเก็บของก่อน เอ้ากระสุนเต็มอีกโว้
<laughs>
ของแม่งเต็มตลอด กูให้มึง ใจดี
ให้อะไรมาอีกวะ
ก็กูใจดีใจใจดีใจดี
ยาเล็ก ขอบคุณ
กูใจดีใจดีใจดี อันนี้หน่อยแบบก็ไม่รู้สินะแบบว่านี่หน่อยนี่หน่อยเขาอ่ะ มึงมึง connection interrupt ตรงนี้ก็ลำบากกูนะเนี่ยอ่ะ งานเข้าละ
ยา
ฮึประกอบร่าง เปลี่ยนหัวใหม่โอ้โหมันเจ๋งมาก
หล่อเลย
แม่งน่ากลัวแล้วมันถือปืนด้วยนะ
เหี้ย
เฮ้ยมันยิงปืนยิงกูต้องยิงเข่า โอ้ยกระตุก อย่าอย่ายิงกูสัตว์อย่า headshot ไปเออดีมาก เฮ้ยระวัง
เฮ้ยไหนวะ
อืมไปเข้าอีกตัวละ ถอยมามึงออกมาเออนั่นแหละ ไม่เคยเชื่อฟังกูบ้างเลย
หวดแม่งด้วยดาบ
อืม ดีมากเก็บ เก็บ
ดาบเป็นกระสุนชิมมัด
ใช่ เชิญครับพี่ พี่ครับเชิญครับอืม ต้องเชิญเสด็จทุกทีอ่ะ ประตูแม่งก็วนวนวนอยู่อย่างเงี้ยอืม ตรงนี้ก็ตรง demo ใช่ไหมจำได้เออตาม demo เลยตรงนี้นะ
อือฮึ ก็จริงๆแล้ว demo มันย่อฉากทุกอย่างลงมา
อิช
ให้เหลืออยู่ใน
เอ้าผิดปืน อิช อิช เออแล้วมึงไม่ยิงมันก่อนเออยิงขายิงขาดยิงขาด นั่นก็จะยิงกูให้ได้ใช่ไหมนะไอ้นั่นนะไอ้นั่นข้างหน้านะ อ่ะยิงยิงยิงแต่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
มดแมลงสัตว์กัดต่อยระวังครับพี่ ฟัดโลดา
ไม่น่ารักแล้วไม่น่า
เป็ดพะโล
น่ารักแล้วอันเนี้ยไม่น่ารักแล้ว
เข้ามาดิเข้ามา ฟัดโลดาเย้สนุก จะเอาเหรอจะเอาเหรอบัตรช่อนะเว้ย รู้จักไว้ไอแซคสิทธิ์ไรเดนนะเนี่ย
ฮะ
ตัดแบบเป็นชิ้นๆไง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อย่าเพิ่งลุกขึ้นมาเอ้ย
อื้ออื้อ แม่งเปลืองว่ะบอกตรง
สับแม่ง
กูแล้วกูว่าแม่งเปลืองกระสุนมากเลยไอ้ไอ้ดาบเนี่ยแม่งโคตรเปลืองอ่ะ
คือเหตุผลเดียวที่มันเปลืองเว้ยมันเป็นช่วงช่วงแรกที่เราเล่นช่วงแรกที่เราเล่นจริงๆ
อ่าฮะ
เพราะว่า มันใช้เราเราเราจะมี ammo clip ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะไง
อ่าฮะ
ถ้าเรายัด ammo clip เยอะๆมันก็จะประหยัดเอง
อ่าไป
เหมือนที่กูสับเมื่อกี้แต่ก็จริงๆคือกูยัด ammo clip ไปเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ยังเปลืองอยู่
อือฮึโอเค
อ่ะ
ไปเล่นเล่นเล่นเกม
ต่อ
iPad iPhone โฟร์เอส
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดีโว้ย
ข้างหลัง
ให้ฟัดโลดา เป็ดพันโลโฮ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 หมดหมดแล้วเดี๋ยว reload ก่อน
จะกระทืบ
Touch me Engineer
ลูกกระทืบได้ใจมาก มา
โอเคพี่เดี๋ยว reload ก่อนแป๊บหนึ่ง มา
มา
ได้ยินเพลงนี่คือรู้ว่าไม่มีมาข้างหลังแน่ๆอะไรเงี้ย
เลย มาเหมือนเดิม
เอ่อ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 โอเค
รับผิดชอบเป็นคนละฝั่งนะ
แม่งมีด้วย มันมีชิงเฉียงด้วยอ่ะ
ใช่
อ่ะจึกจึกอ่ะ
นะรับผิดชอบกันไปคนละฝั่ง
อ่ะดีมาก คือมันขึ้นมาคนละฝั่งนี้ก็ดีไงไม่ไม่ต้องแย่งกันอืมเรียบร้อย เฮ้อหมูตู้
It's time
กินยาก่อน
ไป เย้
ยาเหลือไงถ้ากินทิ้งกินขว้างไปงั้นแหละ คุณคุณตรงนี้เลยตาม demo เลยเนี่ยกูตายใน demo เนี่ยกูตายตรงนี้แหละบอกเลยไว้ก่อนกูจำได้ดีเลยกูถือปืนกลไว้ก่อนเลย
<laughs>
มันต้องยิงน่ะมันต้องได้ยิงอ่ะ ได้ Telemetry Spike มันคืออะไรวะเอ้า เอ้าจอนนี่
ปืนจาวลิน
จอนนี่เข้าไปแล้วแต่เราเข้านี้ไม่ได้อ่ะ จอนนี่
ปั่นไฟกันดิ
ฮะไหนอ๋อโอเค
นี่ไงให้ปั่นไฟ
แม่งมาแล้วเสียงแม่งมาก่อนอีกละ
<laughs>
จอนนี่กลับมานะตอนนี้เราก็ได้จอนนี่ โอเคได้อุปกรณ์ได้
เปลี่ยนปืนก่อนละ
survey bot ตัวแรกนะตอนนี้ตัวแรกกลับมาแล้วนะได้นิดนึงนิดนึงของนิดนิดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรแล้วก็เก็บเก็บไป เอากระสุนตรงมาหน่อยนึงกระสุนแม่งหมดละอืม อืม เนี่ยออกเอาออกออกโอเค
เอา เปลี่ยนปืนก่อนละ
ขาย
รอบนี้
ขายโอเค เอ่อ circuit อันนี้เต็มจะเต็มแล้ว upper two ยังจะไม่เอาดีกว่าขี้เกียจขี้เกียจอัพตอนนี้เดี๋ยวขอบูไปบูก่อนแล้วกัน
อ่ะฮะ
อ่ะตามนี้แหละไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรหรอก ดีแล้วดีแล้วไป ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ให้การสนับสนุนช anel ของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลย อ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ